สวัสดีครับ กินยังไงให้อร่อย กินอร่อย กินทั้งวัน วันนี้บรรยากาศดี เราจะพาไปดูการจี่ข้าวจี่ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาครับ มาจี่ข้าวจี่กัน ตอนนี้ก็กำลังจี่ข้าว เอาข้าวโรยเกลือ แล้วก็ปั้นดีๆ แล้วก็กำลังจี่ให้มันแห้ง วันนี้เราจะจี่ใส่ไข่ บรรยากาศวันนี้ดีมาก ก็เลยอยากจี่ข้าวจี่กิน บรรยากาศที่บ้านตอนนี้อากาศหนาว ลมหนาวกำลังมา ช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาว บรรยากาศเหมาะมาก เหมาะสำหรับการจี่ข้าว เหมาะสำหรับการผิงไฟ บรรยากาศแบบนี้ จี่ข้าวและผิงไฟไปด้วย โอ้โห สดชื่นเลยครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้กำลังจะสุกแล้วครับ เอาไข่มาโรยใส่ แล้วก็จะเอาไปจี่อีก เพื่อให้รสชาติมันอร่อย สุดยอดเลยครับ การปรุงก็แล้วแต่บุคคล การปรุงไข่ แล้วแต่ว่าเราจะปรุงอร่อยมากแค่ไหน แต่สูตรนี้
เราใส่ไข่เสร็จแล้วก็เอามาจี่ไฟ
ส่วนประกอบ
ก็ให้ไข่มันแห้ง
หลายอย่างอยู่
ก็มันก็จะเป็นสีเหลือง เราจะเอาแบบเหลืองอร่อมอร่อม <laughs> เอาเหลืองแบบอร่อมอร่อมนะครับ ดูฮะ ดูสีน่ากินมากนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด โอ้โห ดูแล้วน้ำลายไหลเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับ น้ำลายไหลแล้วนะครับ ข้าวยังไม่สุก ข้าวจี่ยังไม่สุก น้ำลายไหลแล้วครับตอนนี้ โอ้โห น่าทานมาก จี่ข้าว จี่ข้าวจี่ครับ อันใหญ่ๆ โอ้โห สุดยอดครับ มาแล้วครับ แห้มแล้วครับ ไข่กำลังเป็นสีเหลืองอร่ามแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ใกล้สุกแล้วครับ ใกล้ได้กินแล้วครับ โอ้โห น้ำลายไหลครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โหครับ โอ้โห ใกล้แล้วครับ ใกล้ได้ทานแล้วครับ สุกบางส่วนแล้วครับ ตอนนี้ใกล้สุกหมดแล้วครับ บรรยากาศลมเย็นๆหนาวๆแบบนี้ต้องจี่ข้าวจี่แล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด ไปครับ สุกแล้วครับ ข้าวสุกแล้ว โอเคครับ เอามาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ ไปทานก่อนครับ น้ำลายไหลไม่ไหวแล้วครับ ไปครับ สวัสดี